มาแล้วตอนนี้เขาโชว์ห้าขาแล้วนะคะ โชว์ห้าขานะคะ <laughs> ใครท่านใดนะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ ช้างมีห้าขานะคะ เข้ามารับชมได้นะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ อาบน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะพาอาบน้ำแล้วนะคะ <coughs> ตอนเย็นนะคะก็พามาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นะคะจะไปนะคะ ที่หลับที่นอนนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หน้าหนาวก็ผิวแห้งมาเหมือนกับคนเราเลยเนาะน้องทรัพย์มงคล <coughs> ตาหวานตาหวานตาหวานนะคะกินหญ้าด้วยนะตาหวานเยิ้มเลยนะคะ เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยนะคะหญ้าเคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
โอ้ย
มุ่งหน้าจะไปอย่างเดียวนะคะ ไปทางโน้นก็หันหน้าไปทางโน้น ไปทางนี้ก็หันหน้าไปทางนี้นะคะ
โอ้ยโอ้ย
จ้ามาติดตามน้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็เดินนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จนะคะ ก็จะเดินกลับบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ต่อต่อนะคะ จะไปไหน
เห็นนะ
เดี๋ยวเจอม้าแล้วก็ต้องวิ่งหนีอีกนะคะ มาเร็ว ตอนนี้นะคะก็เดินกลับบ้านแล้วนะคะจากนะคะกินหญ้าข้างทางเสร็จนะคะก็เดินกลับบ้านแล้วนะคะกลับที่นะคะของน้องทรัพย์มงคลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะ กินกล้วยนะคะ โอ้ยเด็ดส่ง กล้องนะคะ ค่ะ เดินตามนะคะต้อยๆไปเลยนะคะตอนนี้นะคะก็เดินตามตานะคะต้อยๆไปแล้วนะคะ มาถึงที่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็มาถึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อืมถึงเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เดินตานะคะก็นะคะจับมัดไว้นะคะก็มีกล้วยนะคะ กล้วยนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะเขานะคะเอามาให้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็ที่นะคะท่านนะคะได้เอากล้วยนะคะสุกนะคะแต่ก็งอมงอมนะคะแต่ข้างในนะคะก็ยังไม่เป็นไรนะคะเปลือกดำนะคะแต่ก็ยังดีอยู่นะคะก็นะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะคะที่ท่านได้เมตตานะคะเอากล้วยมาให้นะคะนี่นะคะ โอ้นะคะสดนะคะ เต็มรถเลยนะคะงอม งอมเต็มคำรถเลยนะคะแต่นะคะก็ยังกินได้นะคะ ก็ยังกินได้นะคะ ดำแต่เปลือกนะคะแต่ข้างในนะคะก็สวยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ลูกไก่น้อยนะคะ ลูกไก่น้อยนะคะ เยอะมากเลยนะคะลูกเยอะมากเลยนะคะ โอ้โน่นโน่นกำลังวิ่งไปแล้วนะคะไก่เจี๊ยบๆนะคะกำลังวิ่งนะคะกุ๊ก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  กุ๊ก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 ลูกดกนะคะมีด้วยกันนะคะสิบเอ็ดตัวนะคะ ลูกดกมากเลยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อๆนะคะสำหรับนะคะคลิปนะคะนี้นะคะก็นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะมาคบ มาเจอคลิปหน้านะคะกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ